โลกนี้นะ ช่างโหดร้าย เกิดมา เราก็ต้องเรียน เรียนไม่จบ ก็ไม่สามารถทำงานสูงๆได้ ถึงเรียนจบ เราได้ทำงานดี แต่ว่านะ ยังไงน่ะ คนที่อยู่สูงกว่าเราอ่ะ ก็กดหัวเราได้อยู่ดี ไม่ว่าจะทำงานอะไร ก็ต้องมีคนที่อยู่สูงกว่าเราเสมอ ทำงานดีเกินไป ผู้คนก็จะอิจฉาเรา แล้วก็เริ่มลุมเรา เริ่มจับผิดเรา เริ่มข่มเหงเรา แม้แต่เรื่องความรักน่ะ เราคิดว่า มันน่าจะมีอยู่จริง แต่ความคิดนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่คิดผิดที่สุด ถึงบางคนจะเจอความรักจริงๆ แต่ชีวิตผมน่ะ ไม่ได้ราบรื่นอะไรแบบนั้น โลกนี้น่ะ มันช่างโหดร้ายอะไรแบบนี้นะ ชีวิตของผมเนี่ย ทำไมกัน ทำไม ทำไมกัน ช่างบัดซบอะไรแบบนี้